เราครับถ่ายรูปกับปวดที่ไหนครับเมื่อกี้ถ่ายผมแล้วกันที่นี่ถ่ายรูปพักมั้ง ในชัดหน่อยก็ครับ ข้าวโพด
มันบ่มีผู้ใดมันบ่มีผู้ใดให้หลายปานนั้นได้เงินใส่
แตงครับกับแตง
หลายบ่ได้
ดอกดกอยู่ครับคนเตอร์คิดถึงหงเลย ขึ้นแรงถึงทั้งครัวแล้วครับเก็บทั้งครัวเลยวัน
ให้หลายบ่ได้ดอกเขาบอกกันไปแล้ว
แตงก็ดกอยู่ครับดกอยู่ครับ
หลายบ่ได้
เดี๋ยวก็จะเก็บถ่ายแล้วก็จะเก็บครับเนี่ย
มันบ่แน่นอนแม่น
ถ่ายซะก่อน
จังไดจังไดเฮาสิเฮ็ดจังได
ถ่ายซะก่อนเลยเก็บนะครับเด้อพี่น้อง
สิเฮ็ดจังไดพูดว่าสิขายแผงเอา
ถ่ายซะก่อน
ไป4 แผงนี่ เกิดว่ามัน
ก็ได้กินอยู่ครับเกษตรก็ได้ปลูกแบบ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ปีหนึ่ง
บ้านเราไม่ได้กินนะครับเด้อปลูกแล้วไม่หลุดน้ำไม่กี่ครั้งเอง
ไปแล้วมันสิออกมา ได้ออกมาแล้ว
ลูกนี้ยังใหญ่เลยครับ
ได้ออกมาแล้วมันบ่แล้วได้ครับ
ลูกใหญ่ๆเลย
ผู้ใดไปแบ่งออกแต่ไสไปแบ่งออกแต่ไส ไม่นวด มันหลักไม่นวด
มันลุกดอกกำลังลุก
ไปเสียค่าโอน
แกะดูเลยดูบรรยากาศทุ่งนานะครับเนี่ยตอนนั้น เขากำลังแก่แล้วครับเขากำลังแก่ครับผมนะ
แยกแล้วบัดเขาก็สิมาแยกเป็นแปลงเป็นแปลง
กำลัง จะแย่ตอนนั้นแล้วครับ
เป็นแปลงแล้วเป็นแปลงแล้วมันก็สิเป็นชื่อผู้ใดชื่อนวด
ไม่ลงไปผมจะขยายให้ดูครับเพื่อนๆ
มันก็บ่ทันได้เป็นชื่อบักย่ารู้ได้บาดนี้อีนวดยังสิโอนให้อีกเทื่อนึงมันสลับซับซ้อนขนาดได้หำมัน
ข้าวนาข้าวนาข้าวครับ
มันสลับซับซ้อนตามอีนวลมาโอนให้อีก
นาข้าวนาข้าวงามครับงามงามงาม
อีนวลมาโอนอีกโตของมึงมาโอนให้อีก
กำลังแกเอา กำลังเริ่มแก่ครับ
หลายสองขนาดไปจ่ายเงิน
ตอนนั้นผมถ่ายไว้มัน อุ้มท้องกำลังออกครับ
เอามาเซ็นสัญญาก่อน
ตอนนี้รอบสองเนี่ยมันแก่แล้วครับเริ่มออกมาเยอะแล้วครับรอบสองผมถ่ายรอบสองครับแล้วลงรอบแรกกับรอบสองต่อเลยนะครับไปดูนะผมจะ
จ่ายให้ 200,000 ก่อน โอนแล้วสิจ่ายให้ซื้อพอคะแนน
ตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันนะครับ
เงินนี่มีเงินเหลือ
บรรยากาศยามแลงยามเย็นเย็นตอนบ่ายครับตอนเย็นเย็น4-5
เงินมาซื้อ
โมงครับ5 โมง
เส้นผู้ใดเอา
5 โมง
สัญญาว่าเส้นของหลวง
4-5 โมง
รัฐ สัญญา
บรรยากาศ
เนี่ย
รอบที่ปลูกผักครับ โรงงานของผมอยู่ตรงนี้ ที่ผักครับ ผมเก่งกล่องไว้จะลายตาหน่อยนะครับเด้อ
แล้วสิโทรไปบอกน้ำมันอยู่
ครับ กล่องไว้ยักหน่อยไว้ก็ไม่ได้เนาะ
เห็นบ่หน้าเห็นบ่หน้า
ใกล้ๆ
นั่นหินปูนหน้าหินปู มันบ่ได้โลดได้ครับก็ว่า
ก็คือโรงงานของผมโรงงาน
สิรู้
ชื่อโรงงานเด้อบาดเด้อดูชื่อโรงงานนะครับเด้อเด่งดองเด่งดอง
ว่ามันแห้งแล้ว ก็มาแยกใบออก
ชื่อโรงงานชินชองฮาฮักครับ
ใบออกแล้วก็ไปกินอีหน่อยคือเก่าอีหน่อยยังสิโอนให้อีกที่หลังใบมันออกมา
ชินชองฮา ฮักครับผมครับ
มันก็สิติดตามนั้นมันได้
นะครับนะครับ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลก็มี แอปเปิลแอปเปิล เดี๋ยวผมถ่ายดูเลยเดี๋ยวผมจะตัดออกเนาะ
แต่ว่าเพิ่นมันคือแบบว่า
แอปเปิลลูกหน่อยแอปเปิลส้มส้มแอปเปิลบักส้มๆนะ
ว่า
ลูกน้อยเขียวๆครับ
คือแบบว่า
นี่ของเพื่อนๆอยู่โรงงานติดกันเขาก็ต้นใหญ่ดี ว่าดินตรงดินเก่าดินเก่าก็งามดี ปลูกพอได้อยู่ได้กินกันเนาะ เกษตรพอเพียง เกษตรพอเพียงกับเกษตรพอเพียงหาอยู่หากินเองครับเกาหลีได้ล่าเงินวอนครับล่าเงินวอนด้วย
นวล
มาล่าเงินวอนเกาหลีนะครับเนาะล่าเงินวอนเกาหลีทำงานหาอยู่หากิน
เอานวล นวลเอาอี
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะ
หมักลักนะ
ตาอยู่ไกลเดินไกลก็หาอยู่หากินครับ
ยาให้มันดีดีขอไป
โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะ
นวลนวลเอาที่นวล
คลิปหน้าค่อย
ที่เพราะว่ามันแรกๆมันบ่ทันได้เป็นที่บักลัก
ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผมหน่อยเลยนะครับเด้อขอบคุณครับที่มาให้กำลังใจแวะมาชมเยี่ยมผมนะครับเนาะ แล้วผมจะถ่ายคลิปต่อไปเรื่อยครับเนาะ คลิปพักมั่งโรงงานมั่งนะครับไปเที่ยวตะลงตลาดไปเรื่อยนะขอบคุณครับที่มารับชมครับขอบคุณครับ
ทีนี้บักย่ามัน ว่า ว่าเขาว่า เว้าเขาฟัง เขาเว้าให้เขาฟังบ่แม่นว่าสิไปประเมินมันอย่างนี้ สมมุติว่าเฮาเอาไปนั่นไปนี่เขาประเมินให้เท่าใดจัดเขาประเมินเท่าใดจัดเขา
เก็บดาตู้ไปเห็นคนเนาะเจ้าของเนาะ
เอาไปเขาอันนั้นนะ เดี๋ยวว่าจะไปเฮ็ดนี่เงินน่ะมันไล่ละจักหมื่น
กับพริกเก็บพริก
เฮาก็เข้าไปเบิ่งในอันนั้นก็ได้ตัว ตามเขาซื้อเขาบ่ได้ซื้อถามไปซื้ออันตามอันนายทุนเขามาซื้อเขาบ่ได้ซื้อแบบนี้ ซื้อตามธนาคารเขาประกาศขายเขาก็บ่ได้ขายเขาขายตามอันนั้นมัน อืม เออคำว่าแสนหารก็ดี มันก็ได้หลาย
เรียบร้อย พริก แล้วใครลองเผามาทิมหน่อยเนาะ
ไร่หนึ่ง คือละไร่ก่อนที่เราเขาซื้อจากเงินเท่านี้ที่
ครับผม มะเขือมะเขือ
ที่
โอ้อะไรเก็บกินเลยครับ
สองไร่ก่อนปีต่อไปที่ให้เขาว่าที่
บักอื้อบักอื้อ
สองไร่มันก็300,000
ฟักทองฟักทอง
มันเงินสดก่อนแบบ300,000มันเอาไปเซ็นสัญญากันสักก่อนหนึ่งก็
แตงไทยเฮาแตงไทยบ้านเราครับ แตงไทย
ราคา
ลูกหน่อยครับปีนี้
มันบ่แน่
ลูกมันน้อยยังทันเนี่ยนั่นนะ
ที่นะ
ก็อะไรเก็บกินแล้วเนี่ยแตงไทยเลยแตงกะทิก็แตงกะทินะครับ เป็นแตงกะทินะครับนะ ก็บ่ได้เก็บเนี่ยเสีย มะเขือครับมะเขือ ปลูกเองนะครับนะไม่ได้ดูแลมันปานไหนดอกปีนี้ ดินไม่ดีจ้ะ ถั่วเกาหลีครับถั่วเกาหลี เดี๋ยวตอนเป็นลูกหมากจะถ่ายรูปเอาเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว เนี่ยเป็นลูกแล้วครับเป็นลูกแล้วนะเห็นบ่ครับ ลูกเลย ถั่วแปบแต่บ้านเราเป็นถั่วแปบมันถั่วอะไรก็ไม่รู้เลยนะเป็นเขาเม็ดเอาปลูกเขาเม็ดมัน นะครับ
คือเบิดกัน บ่
มันปลูกหลายได้ยาลุกมัน
พันกว่าพวก
ยามันลุกครับ
แต่บ่แน่นอนเด้อบาด ถ้า
ยามันลุก
ซื้อก็ต้องเซ็น ให้แน่แหล้ว
ยาลุกยาลุก
ถ้ามันอันนั้นมา
โพดข้าวโพดข้าวโพด
2 ไร่นี่ก็
นี่คือทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาครับ
แสนน่ะ
ทุ่งนาแดนนี้ทุ่งนาครับทุ่งนาทุ่งนาเกาหลีครับผม
แสน 600,000
จะมืดในจังน้อยนะครับจะมืด
ถ้ามันมีเงินสดนั่นถ้ามันเงินสดนั่นมันอยากได้กี่คนนะ
ช่วงค่ำ นะ ถั่วดินมันไม่นั่นครับดินมันนั่นเพราะดินมันดินเป็นดินถมปีนี่เนาะ ปีเก่ามันจะงามปีหน้ามันจะงาม มียามีอะไรแล้วก็จะมียาเน่ายาอะไรตายเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยไปอะไรด้วย ครับ